สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดีบอยศิริชัย พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอย วันนี้ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงานกันคนละที่ค่ะแม่แม่ ซอแอนคิวงานวันนี้ที่ พนมไพรร้อยเอ็ด เป็นงานประเพณีไหลเรือไฟและแข่งเรือยาวนะคะสำหรับบอสบอยวันนี้ก็จะไปที่ งานไหลเรือไฟอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ คนหนึ่งไปร้อยเอ็ดอีกคนหนึ่งไปนครพนมค่ะเมื่อเช้าแอนอรดีแฟนเพจก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อีโมจิหัวใจ love ๆให้แม่ๆหนึ่งดวง เป็นงานประเพณีไหลเรือไฟและแข่งเรือยาว ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจซ้อแอนกันได้เด้อ มากันเยอะๆนะ ซ้อแอนรอกำลังใจจากแม่แม่ทุกๆท่านอยู่ ซ้อแอนขึ้นเวทีประมาณห้าทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งค่ะแม่แม่ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ต่อกันเลยค่ะมาดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก คณะหมอลำใจเกินร้อยม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปี วันนี้มางานไหลเรือไฟอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวนครพนม หรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางมาเด้อมาเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยและทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะท่านใดมีฝา เอ็ม ร้อยก็พกพากันไปด้วยนะคะเผื่อจะมีโชค วันนี้ทั้งคู่แยกย้ายกันทำงาน ปังทั้งคู่เลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอย เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้สะดวกปลอดภัยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากซอแอนและบอสบอย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ